ครับแต้มแรกครับผม
แต้มแรกครับ มาแล้วครับ แต้มแรกซ้ายเดินสวยครับ
แต้มแรกครับแต้มแรกมาแล้วครับ
หนึ่งแต้มครับ
มาแล้วครับแต้มแรกครับ ไซส์สวยครับ
ครับสวัสดีครับ เช้าเช้าวันนี้นะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามอีกหกกิโลเมตร
วันนี้เราก็ มีหมายนะครับปลาช่อนนะครับ ถนนสองร้อยปีครับ วันนี้เดินทางสายนิดนึงครับ รอนัดแตงลี่ครับ เขาบอกว่ายังไม่สั่งเมาดีครับ
เปิดประตูไว้เปิดหน้าต่าง
ครับวันนี้เราก็มา ห้านานากันด้วยกันนะครับ ทีมงานเรา วันนี้
หกไม่ใช่นี้
ฮะ
หก
อ้าวเออหกคนครับโทษทีครับ ไม่เห็นคนข้างหน้าครับ คำคำครับคำคำ วันนี้เราจะมีอะไรช็อตเด็ด ฮาฮากันนะครับเดี๋ยวก็รู้กันนะครับ นี่ครับช็อตเด็ดคนฮาคนนี้ครับ อารมณ์ของเราครับ ครับทีมงานครับ เดี๋ยวเราถึงหมายยังไงเดี๋ยวเรา ค่อยว่ากันอีกนะครับนะนะสวัสดีครับ ครับเราก็ถึงหมายแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาพอประมาณครับกว่าจะมาถึงครับ เดี๋ยวทีมงานเอา สัมภาระเข้าของลงก่อนนะครับ ครับสภาพหมายประมาณนี้ครับโอ้โหครับ วันนี้ รอยหัวเต็มนะครับ ครับอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรารายงานตัวกันเรียบร้อย เรามาดูกันครับวันนี้จะ ขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ
มา มาแล้ว ซ่อนเลยแล้ว ซ่อนซ่อนซ่อนน้อย ซ่อน
เกี่ยวของเขามาด้วยเหรอ
ครับโทษทีพี่ลอกเสียแล้วเจ๋งแต่เช้าเลยขอโทษนะครับ
ช่วยไม่เป็นไรครับผมเกี่ยวขึ้นมาของพี่ขึ้นมาด้วยไง
อะไรน็อตอะไรหลุดก็ไม่รู้ ต้น
ครับ
ขอโทษนะครับพี่
ครับไม่เป็นไร
ลอกมันน็อตมันออกมาขัดกันยังไงก็ไม่รู้ ไม่ได้ตกแล้วว่า ได้ไหม ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
โทษทีครับ
ครับครับผม <laughs> ตีไปแล้วหมุนเข้ามาไม่ได้
ครับแต้มแรกครับผม
แต้มแรกครับแต้มแรกครับมาแล้วครับ
เดี๋ยวแล้ว
แต้มสองครับ
รักแล้วครับ
ไซส์กำลังพอสวย
ครับ ปลอดภัยปลอด แต้มแรกสายเดินสวยครับ
ได้อยู่ใจเย็นใจเย็น เข้ากับเขาไม่ได้ไปนิดเลย
ใหญ่ว่าตัวนี้ ของเราทำเป็นหลอดอย่างนี้สองตัว ใหญ่สองตัวแบบนี้ อะไรนะ
ไม่ใช่แล้วมั้ง ถ้าใช่ก็ใหญ่เกิน
ปลาอะไรอ่ะ เอ๊ะลองทำ แน่แหละ ปลาอะไรปลาช่อนนะ แม่ปลาช่อน
เป็นยี่สกว่า
ที่สุกอ่ะ
โอ้แต่ปลาช่อนนั้นไม่รอดสองโลกว่า แต่ก็ไม่แน่นะ
แน่ดิ้น ทีมใหญ่พี่ต้น นี่ ไปกดฝั่งนู้นเนี่ย
แต้มที่สองครับผม
เต็มสองครับ
ตัวใหญ่ป่ะตัวเล็กดึงเรือ
ครับนัดต้นเอาไว้ครับ ต้นดึงอีกแล้ว
แต้มที่สามครับ
สุดยอด
ไหนไปกัดก็ขยับมา ไหนไปกัดก็ขยับมา บอกไม่กัดตรงไหนก็ขยับ เอาลิแก้วตัวไหนแก้ว ใหญ่วะใหญ่วะ
ได้อยู่ได้อยู่
เราต้องเดินหาครับ เดินหา
ต้นจะได้ไหม แต้มที่สี่ครับผม
มาเลย
มาแล้ว
แต้มสามครับ
แต้มแรกครับแต้มแรกมาแล้วครับ
เป็นไร
เอาเรือต่อ
เนื้อสองเนื้อสาม โดนครบทุกคนทั้งเนี่ยปลาเนี่ยห้าคนเนี่ยหกคนเนี่ย
อย่างครับ
แต่มันมีแต่ไซส์นี้ก็ไซส์ละแผลเนี่ยก็
กดกัดก็กัดน่าดูเลยห้าหกแล้ว
ก็คือ
แต้มสี่ครับ สุดยอดครับ
สองสี่
แล้วน้ำตักเราแล้วครับน้ำตักเอาแล้ว
ตักเอาแล้วครับน้ำตักเอาแล้วแล้วโลกครับว่าไงครับ
โลดโดดน้ำครับ
แล้วโลกโดดน้ำนะครับวันนี้
หนึ่งแต้มครับ วันนี้ นี่ยัง ยังตามหลังน้าล่อนน้าลี่น้าต้น อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดู จบทริปอะ นับ
สงครามยังไม่จบครับสงครามยังไม่จบครับ
เด้อคีบคีบเก็บนะเด้อเดี๋ยวกัน
ใส่กระเป๋าเลยครีมอ่ะ
เอาแล้ว
เอ้ยเอาเลยเว้ย
เอาแล้วจะหลุดหรือเปล่า
เอาเลยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
ต้นตัดต้นตัดต้นตัด
ตังเลยเนอะ ใหญ่ด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นจะหลุดนะเงี้ยงเดียวนะ
เดี๋ยวต้นตัด
ใจเย็นใจเย็น เอ้ยไก่แตกเลย ดูรอยยิ้มก่อนดูรอยยิ้มก่อน
แม่สองหลอดเล็กกว่า
ไปเลยงูน้อง ไป
เดี๋ยวมึงจะขึ้นคอต้น
ได้ก้อนมั่วสองตัวห้อยก็หำ
ของไป
นักฝึกทหาร
ไม่ได้กินกันมั้ง ต้นนะ ดื้อเอาหมัน
ดีกว่า ไปกระสอบมาใส่ดีกว่า
ไม่ได้เปิดกล้อง กล้องไม่ได้เปิดตลอด
เปิดยัง
พี่ป๊อตเด้อพี่ป๊อตเอ้ย
จับมาจนได้แล้วเลย
มาแล้วครับแต้มแรกครับ ไซส์สวยครับ แหลมๆครับ
ครับ
ในโล
เออมาเลยดิก็มาเลยดิ
มากัดใกล้ๆดีเหรอ
มาเลยดิ
ไอลี่
อยากเจออาจารย์ลั่นว่ะ
ไอลี่ไอลี่มันกำลังจะกำลังจะโยกเบ็ดที่เมื่อกี้เนี่ย
ยกอะไรตวัดขึ้น
หัวตวัดขึ้นเหรอ
เออ
กัดใกล้ๆเนี่ย โอ้โหยอดเลย
เอาละครับใสสวยครับผม โอ้ใหญ่นะครับ แต่ไม่ต้องให้เครดิตพี่ต้นนะครับ ตักให้ด้วยเหยื่อเขาด้วยนะครับ สวยๆครับ
ตำส้มตำครับนาลีครับ ตำส้มกำลังตำส้มตำกันอยู่ครับกำลังกินข้าวครับพักเบรกเที่ยงครับ นี่ครับ
มันไม่มีว่ะ
ต้มตำแซ่บๆครับพักเบรกเที่ยง นาลีเป็นผู้ตำครับเป็นพ่อครัว สุดยอด
วันนี้ใครได้โดดน้ำเนี่ย
ไม่รู้ว่าใครโดดน้ำเดี๋ยวก็รู้
มาครับกินข้าวกันครับ
พักพักยกครับ
พักเที่ยงก่อนนะครับ
โอเค
พักเที่ยงกินข้าวครับ ตำส้มนะครับ
เสร็จแล้ว หิวจะเป็นลมวะเนี่ย
ฝีมือนาลี่นะครับสุดยอดนะครับ
นะครับสีสันครับปลาร้าด้วยครับปลาร้าปลาร้าฉีกครับ
รอคนมายกมายกเมาส์ที จะหมกหมดแล้วเนี่ย
ครับเราก็อาหารนะมา คือโอกาส รายงานตัวนะครับเมื่อเช้าเราก็ มาสายค่อนข้างที่จะรีบๆนิดนึงนะครับ
แกร้อน
ก็ถือโอกาสนะที่นี้ก็ทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์แล้วเราก็มากัน หกคนนะครับวันนี้ ก็พอได้แต้มกันอยู่นะครับ ก็ขอรายงานตัวเช้าเป็นถึงเที่ยงเลยนะครับ ครับวันนี้เราก็ต้มตำฮะ นี่ครับจารีครับเต็งหนึ่งครับวันนี้ครับ แต่ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับเดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อนไป
กะเพราหมู
อันนี้ขยะเนี่ย
เต็มปากเลยครับตามนี้ครับ หน้าผีครับเข้าเต็มปากเลยครับหน้าผีครับ ดูเหยื่อเขาซะก่อนครับไอ้หน้าผีของจานร่อนนะครับ นี่ครับหน้าผีครับหน้าผีครับผม เต็มปากเต็มคำเลยครับ ฝากผลงานด้วยนะครับหน้าผี ฝากกันนะ คอยตัวตัวไง เจ้าตัวน้อย อืมใจเย็นลูกพี่ หน้าผีทำงานแล้ว สักก็ได้หน้าผีอ่ะ มาอีกแล้วครับ มาแล้วครับหน้าผีทำงานครับผม มาแล้วครับผม สวยงามตามระเบียบ หน้าผีแล้วหน้าผีครับผมหน้าผีนะ บอกแล้วคดีเด็กใต้ บอกเต็มยังครับขอเลยครับผม
นี่นะครับสภาพ บรรยากาศที่บ่อนะครับ
ปลาก่อน
กับนานาทั้งหลายนะครับ เต็มบ่อเลยนะครับ ต้นเอาแล้ว สวยๆครับ
โอ้บักเอฟเลยว่ะ โอ้โห
ไซโลครับไซโล
ไอ้นี้เมียไม่ด่าครับ
นี่ครับดูครับ ไซโลนะครับ
ไกลเหรอ
กินไก่
ไกลเหรอ
ต้นโชว์หน่อยครับ อ้วนตับเลยนะ ไฟสวยครับ สุดยอด นาลีเพิ่งเอามาครับ
เล็กกว่าหำกูอีก
ไซส์ไม่ใหญ่ครับตัวนี้
ไว้มาหนึ่ง
แต่อ้วนนะครับ
จะไปแย่งทำไมพี่เดี๋ยวผมจะมาตี
มันโลดจัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ
มาครับอีกหนึ่งแต้มหลังฝนตกครับจัดมาครับหนึ่งแต้ม หลังฝนตกมันมาดครับ
สายสวยๆครับ
สายสวยเลยครับ ครับ
มาต้นจัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับต้น
หน้าผีครับหน้าผี
ยอด
หน้าผีของเราครับ
สายสวยนะครับเนี่ย ยอดครับ
เอานะหนึ่งสอง ขออีกทีนะ หนึ่งสอง ครับแล้วเครื่องไหนอีกไหม สอง ครับขอบคุณครับ ว่างๆมา มาเที่ยวมาหาใหม่อันนี้คือไง ถ่ายคลิปเหรออ๋อโอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตั้งไว้ยัง ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ พอมีแต้มกันนะครับ ทีมงานของเราก็มา หกคนด้วยกันนะครับ วันนี้ เนื่องด้วยจากฝนตกนิดนึงเสียเวลาไปสองชั่วโมงฮะช่วงเช้านะครับ แต่นี่จัดน่าดูเลย นะครับ ก็ ฝากไปด้วยนะครับฝากติดตามนะครับ กับทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์เรา แล้วก็ฝากคลิปของน้าดำด้วยนะครับ น้าดำมีอะไร บอกท่านผู้ชมไหมครับ
สำหรับแต้มวันนี้ก็ แต้มวันนี้ก็ ได้น่าพอใจนะครับสำหรับนานาทุกคนนะครับนี่ใครเป็นแชมป์นะครับ ยกมือหน่อยดิ แชมป์แชมป์แชมป์ นาร่อนนะนี่ยกให้นาร่อนนะครับ
เป็นร้องเป็นร้อง
ตัว ใสตึงมือนะครับไงก็ฝากติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ กับกระดี่ซิ่งออนทัวร์นะครับ เดี๋ยวเรา
เราจะมีคลิปเด็ดๆ
รอ ชมคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับ นานาที่ชอบตกปลานะครับก็ได้ พวกเราก็ได้ทำคลิป
ไม่ว่าจะเป็น
ตกปลาให้นานาได้ชมกันนะครับ
ดีหน้าดินด้วยนะครับ ครับผมสำหรับนาวิรัตก็เดี๋ยวจะมีคลิปให้ ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เจอกันทริปหน้านะครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับ
บ